สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมชนิดต่างๆ และวิธีสวมใส่ที่ถูกวิธีกันครับ อุปกรณ์ชนิดนี้เรียกว่า Jewett Brace ครับ ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวของลำตัวผู้ป่วยในท่าก้มครับ ใช้เมื่อผู้ป่วยต้องการที่จะลุกนั่งยืนหรือเดิน เราไม่ใส่เวลานอนนะครับ ประกอบไปด้วยแผ่นรองหน้าอกนะครับ 2 ครับ แผ่นรองเหนือหัวเน่า 3 ครับ ตัวรัดสายรัดด้านหลังครับ และสุดท้ายครับ ตัวล็อกกระชับครับ วิธีวัดขนาดของ Jewett Brace นะครับ เราจะวัดระยะห่างจากกระดูกหน้าอกจนถึงหัวเน่าครับ ลักษณะนี้ครับ วิธีการใส่ Jewett Brace ครับ เริ่มจากผู้ป่วยในท่านอนหงายครับ วาง Jewett Brace ลงบนตัวผู้ป่วย โดยให้แผ่นรองด้านบนรูปหัวใจอยู่ที่กระดูกหน้าอกผู้ป่วยครับ หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างครับ มือกอดอกครับ และให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว โดยที่สะโพกและหัวไหล่มาพร้อมกันครับนำสายรัดด้านหลังสอดไปทางด้านใต้ของลำตัวผู้ป่วยครับ หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวกลับไปครับ เป็นท่านอนหงาย คล้องสายรัดครับกับตัวเฟรมของ Jewett และล็อกกระชับ เสร็จแล้วครับ วิธีการถอด Jewett Brace ครับ เริ่มจากในท่านอนหงายนะครับ ปลดล็อกตัวล็อกครับ หลังจากนั้นดึงสายคล้องออกครับ และดึงตัวเฟรมของ Jewett Brace ออกครับผม เสร็จแล้วครับ